ก็ติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครแม่โขงคืนนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบนะครับหลังจากนั้นติดตามชมละครสามีชั่วคืนเป็นรายการต่อไปครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ สุขิตะกายจิตโตโหตุ จงเป็นผู้มีความสุขกายสบายใจ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สร้างสรรค์ลวดลายแปลกตาบนพื้นผิวทะเลทรายโกบีในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีนครับ
ซึ่งถ้าเกิดมองจากภาพมุมสูงนะคะ จะดูเหมือนแมกไม้ขนาดยักษ์ที่มีลำต้นและกิ่งก้านสาขาราวกับต้นไม้จริงๆ นับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เหนือคำบรรยาย และกันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ